วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์การประชุมสหประชาชาติ ถนนราชดำเนินกรุงเทพมหานครค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมและกล่าวปาฐกถาพิเศษ ในพิธีเปิดการประชุมคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติสำหรับเอเชียแปซิฟิก สมัยที่ แปดสิบเอ็ด โดยนายกรัฐมนตรีค่ะได้ย้ำถึงความสำคัญของกลไกพหุภาคี เช่น องค์การสหประชาชาติ ESCAP อาเซียน แอคเม็กซ์ บิมสเต็ก และ เอ ซี ดี ว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการรวมพลังประเทศสมาชิกเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ สร้างความเชื่อมโยง และผลักดันนโยบายร่วมกัน สู่การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกที่แม้จะเป็นแหล่งการเติบโตทางเศรษฐกิจมากกว่าครึ่งของโลก แต่ก็ยังเผชิญความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้น และภาวะยากจนที่ทวีความรุนแรง และนายกรัฐมนตรีค่ะยังแสดงถึงความกังวลต่อความคืบหน้าในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ เอส ดี จี เอส โดยระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย เอส ดี จี เอส ในภูมิภาคยังมีความก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยหรือถดถอย ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าประเทศสมาชิกต้องร่วมกันปรับแนวทาง ขับเคลื่อนนโยบายที่สร้างสรรค์ และส่งเสริมนวัตกรรมในการพัฒนาเพื่อบรรลุเป้าหมาย นอกจากนี้ค่ะ ประเทศไทยยังได้ดำเนินการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาที่เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง และเคารพความสมดุลของธรรมชาติ โดยถือเป็นรากฐานสำคัญในการผลักดัน เอส ดี จี เอส ทั้งในระดับประเทศ และในการแบ่งปันองค์ความรู้แก่ประเทศที่สนใจ ไทยยินดีแบ่งปันแนวทางพัฒนานี้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับภูมิภาคร่วมกันค่ะ และในโอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงยุทธศาสตร์สำคัญ ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือระดับภูมิภาค มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ครัวของโลก โดยไทยตั้งเป้าหมายการเป็นครัวของโลก โดยมุ่งเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผ่านการปรับโฉมภาคการเกษตร โดยการใช้เทคโนโลยีการเกษตรที่แม่นยำ และนวัตกรรมเพื่อเพิ่มผลผลิต และคุณภาพชีวิตของเกษตรกร สอง เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ผ่านการขับเคลื่อนด้วยซอฟต์พาวเวอร์ และการพัฒนาโมเดลเศรษฐกิจที่เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยไทยมีทุนทางวัฒนธรรม ซึ่งสามารถต่อยอดเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ผ่านอุตสาหกรรมวัฒนธรรม การออกแบบนวัตกรรม และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะ และ สาม ค่ะ การเปลี่ยนผ่านสีเขียว โดยไทยเดินหน้าเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียว ผ่านนโยบายเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่เน้นการลดการปล่อยคาร์บอน ใช้พลังงานสะอาด และส่งเสริมนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน โดยตั้งเป้าให้ประเทศไทยบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าสิบ และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า นายกรัฐมนตรีค่ะกล่าวเพิ่มเติมว่าภายในปี สองพันห้าสิบ ประชากรโลกกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอาศัยอยู่ในเขตเมือง ซึ่งสะท้อนถึงความจำเป็นของการพัฒนาเมืองที่ยั่งยืนและปลอดภัย ทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน การจัดการความเสี่ยงจากภัยพิบัติ ตลอดจนการรับมือกับอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ เช่น ยาเสพติด การค้ามนุษย์ และอาชญากรรมไซเบอร์ ไทยจึงให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างทักษะดิจิทัลให้ประชาชน ควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมายค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN